รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากความเดิมตอนที่แล้วแกปเปอร์และทีมงานรายการก้าวไปด้วยกันได้ลงพื้นที่วิสาหกิจชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวตำบลเขาแก้วและได้พบกับคุณกำพลรวมถึงสมาชิกในชุมชนตำบลเขาแก้วหมู่ที่หกที่พาเราไปเยี่ยมชมการนำผลลูกปลามาแปรรูปมีรสชาติเหมือนเม็ดอัลมอนด์มากๆเลยแหละครับรวมถึงการปลูกผักปลอดสารพิษที่สามารถนำไปทำอาหารได้อย่างหลากหลายและก็อร่อยอีกด้วยนั่นเองครับนับว่าเป็นความหลากหลายที่เกิดขึ้นในวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวตำบลเขาแก้วจริงๆซึ่งกิจกรรมเหล่านี้หากดูจากภาพรวมแล้วถือว่ามีความหลากหลายและน่าสนใจเป็นอย่างมากจริงๆครับแต่กระบวนการและขั้นตอนของการปลูกผักปลอดสารพิษนั้นยังขาดความรู้ความเข้าใจในบางส่วนวันนี้แกปเปอร์และทีมงานรายการก้าวไปด้วยกันจึงพาวิทยากรจากเกษตรอำเภอลานสกามาพบกับคุณกำพลรวมถึงสมาชิกกลุ่มเพื่อร่วมพูดคุยและแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการก้าวไปด้วยกันก้าวเพื่อการเรียนรู้สู่ชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืนกับผมแกปเปอร์วรลิศนินกรมครับและในวันนี้เราอยู่กันที่นะครับวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวตำบลเขาแก้วจังหวัดนครศรีธรรมราชครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้รู้ถึงปัญหาแล้วก็ได้เห็นจุดด้อยจุดเด่นของเขาแล้วนะครับจะบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้รายการก้าวไปด้วยกันครับจึงได้ทำการติดต่อไปยังสำนักงานเกษตรอำเภอลานสกาครับเพื่อเอาผู้นำชุมชนหรือเอาผู้ที่มีปราชญ์ความรู้ความสามารถครับมาเพิ่มองค์ความรู้ให้กับชุมชนแห่งนี้จะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเดินทางไปพบกับพวกเขากันเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะมาถึงเวลาที่เราจะพบกับปราชญ์ชาวบ้านที่จะมีองค์ความรู้นะครับมอบให้กับวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ครับพ่อครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ก่อนอื่นแนะนำตัวคุณผู้ชมก่อนเลยฮะ พ่อวันนี้ที่สิ่งที่พ่อจะมาพูดถึงเนี่ยมันเป็นเรื่องของอะไรพ่อ
เรื่องชีวภาพครับ เอา
อืม
สิ่งที่อยู่ในครัวเรือนมาทำเป็นปุ๋ยครับ
ครับ อ่าก็เอาง่ายๆว่าช่วยกำจัดศัตรูพืชว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะแล้วก็เป็นการลดการใช้สารเคมี
ครับผม ครับผม
อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมให้พ่อเริ่มสอนได้เลยแล้วกันโอเคนะฮะ
ครับผม
ครับผมเชิญครับพ่อครับ
ครับพี่น้องครับเรา เกิดมาในชีวิตเมื่อก่อนปู่ย่าตายายเราไม่ได้ใช้สารเคมีพืชในท้องถิ่นนะครับเอามาทำไล่แมลงมาเอามาทำปุ๋ยเศษอาหารในครัวเรือนนะครับจริงๆแล้วเป็นปุ๋ยชนิดดีนะครับเอามาผสมกับน้ำกากน้ำตาลหมักไว้ สามสิบวันนะครับเอามาเป็นน้ำหมักใช้ได้ใช้กับผักยอดผักยอดดอกไม้ ได้หลายอย่างนะครับนี่กากน้ำตาลนะครับตอนนี้ก็มีขายอยู่ที่ทางเข้าลานสกานะครับกิโลละประมาณสิบหกบาทนะครับไม่เกินจากนั้นพี่น้องได้ประหยัดค่าใช้จ่ายใน ของในครัวเรือนนะครับและก็มีปดสองนะครับจากพัฒนาที่ดินนะครับมอบให้โดยไม่ต้องซื้อนะครับตัวนี้ไปเอาได้ที่บ้านหมอดินทุกคนนะครับนะครับนี่พูดเรื่องของ ปุ๋ยน้ำนะครับเศษอาหารเปลือกไข่เป็นชนิดดีเลยนะครับเป็นฮอร์โมนชนิดดีมีก็ใส่ไปเลยสับไปละเอียดหรือทำอย่างไรก็ได้ให้ละเอียดที่สุดนะครับเอาไปหมักไว้เจ็ดวันกวนหนึ่งครั้งนะครับเจ็ดวันกวนหนึ่งครั้งวันที่สามสิบเอาไปใช้ได้เลยนะครับปุ๋ยนะครับเอาไปใส่ให้ดินอุดมสมบูรณ์ร่วนซุยนะครับหรือเกิดให้มีตัวเดือนมันแล้วก็อาหารมันจะดูดซึมขึ้นไปเลี้ยงต้นไม้ได้ใบหรือดอกหรือผลได้นะครับให้เข้าใจว่าเราต้องใส่ปุ๋ยให้ดินนะครับต้องดูดินด้วยนะครับนี่นะครับให้เข้าใจไม่ได้ใส่ให้ต้นไม้นะครับใครสงสัยเรื่อง เศษอาหารนะครับนี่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 ผมหมักมาแล้วเพื่อให้ให้เห็นแล้วให้ชัดเจนนะครับสี่ตอนช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งติ๊บนะครับถ้าพี่น้องใส่ผ่าใต้ก็บ่อใส่มากกันต้นไม้จะเหลืองเลยนะครับใบเหลืองเหลืองใส่ทุกวันนะครับต้องลดลงนะครับใส่สี่ช้อนโต๊ะต่อน้ำน้ำหนึ่งติ๊บนะครับต่อไปนะครับอันนี้ เป็นประเภทขวาดนะครับเปลือกมังคุดนะครับนี่น้ำเปลือกมังคุดนะครับถ้าเราเป็นไล่แมลงก็เอามาหัวขิงหัวขาตะไคร้ หรือภาคใต้ก็เรียกว่าไกล นะครับให้เข้าไกลเข้าใจกันให้ให้นะครับแล้วก็มีสาบเสือหรือภาษาใต้ก็เรียกว่ารีโร่คือผมวันนี้ผมแปลให้ทั้งสองภาษานะครับเอามาหมักไว้นะครับหมักไว้สามสิบวันเหมือนกันวัสดุดิบนะครับสามกิโล กากน้ำตาลหนึ่งกิโลน้ำสิบกิโลไอ้น้ำสิบนะครับสิบกิโลสามหนึ่งสิบนะครับแมลงบางชนิดชอบไม่ชอบขวาดบางชนิดไม่ชอบภาษาบ้านเราเรียกว่าหมิ่นเขียวนะแต่นี่ไม่ได้ฆ่าแมลงนะครับไม่ได้ฆ่าแมลงไล่แมลงนะครับไม่ให้มันเข้ามาทำลายพืชผักของเรานะครับให้พี่น้องเข้าใจฉีดพ่นนะครับฉีดพ่นสามวันหนึ่งครั้งนะครับจำปาดะนะครับที่ลูกเสียลูกที่เราไม่ขายนะครับเป็นปุ๋ยชนิดดีเลยเป็นฮอร์โมนชนิดดีเลยนะครับรับรองได้เลยให้ท่านเอาไปใช้ให้มีประโยชน์นะครับเป็นจำปาดะสับไปละเอียดแล้วก็หมักทิ้งไว้หนึ่งเดือนใช้ได้เลยนะครับขออย่างเดียว ของหมักนะครับเก็บไว้ในที่ร่มอย่าให้ถูก อย่าถูกแดดนะครับอย่าถูกแสงแดดนะครับพยายามเก็บไปบอกแล้วต้องให้บอกให้หมดนะครับอย่าเป็นอย่างเดียวแล้วบอก ไม่ให้ทำทำแล้วตั้งไม่มีประโยชน์เพราะถ้าถูกแดดมันตัววัตถุอินทรีย์มันอ่อนนะครับมัน จะตายนะครับมีใครสงสัยมั้งไหมครับที่ว่าจะทำนะครับสองสามอย่างนะครับปุ๋ยหมักแห้งนะครับปุ๋ยหมักแห้งมีมีขี้วัวหนึ่งตันมีหญ้าบ้านเราก็มีเยอะนะครับเอามาใส่ปนกันแล้วก็ใช้ตัวนี้หนึ่งซองนะครับหมักไว้สิบห้าวันพอว่าครบสามสิบวันแล้วเอามือแยงไปเลยในร้อนหรือไม่นะครับถ้ายังร้อนหรือไม่ยังอุ่นๆห้ามเอาไปใช้นะครับเพราะต้นไม้จะตายครับ นะครับใครมีเรื่องสงสัยมั้งนะครับ
มีไหมฮะมีใครสงสัยไหมฮะ ทุกคนดูหน้าตาไม่มีใครสงสัย แปลว่าทุกคนเข้าใจกันดีใช่ไหมฮะ อ่ะไหนลองเล่าทั้งหมดที่เมื่อกี้พูดมาสิฮะ
ก็เกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักน้ำ
อ่าแค่นั้นที่พูดมาสามชั่วโมงสรุปเหลือสองประโยค โอเคดีครับถือว่าเป็นการสรุปใจความสำคัญที่ย่นย่อได้ดีมากคราวนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องลงมือทำหรือว่าลองมาทำกันเองแล้วว่าต้องเริ่มทำยังไงหมักยังไงนะฮะดังนั้นขออาสาสมัครสักสองคนนะ อ่ะหญิงสาวหญิงสาวตัวเล็กกับนี่นี่
สาวตัวใหญ่
หญิงสาวตัวใหญ่นะฮะ ตัวเล็กกับตัวใหญ่อยู่ด้วยกันฮะ อ่ะเชิญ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 ชื่ออะไรกันบ้างฮะ
ชื่อน้องกันค่ะชื่อดาวค่ะ
น้องการ ชื่อดาวดาวมายุรี
ค่ะ
ฆ่าด้วยนะยังจะฆ่าอีกนะอ่ะขยับหน่อยขยับหน่อยอ่ะเคยทำปุ๋ยหมักมาก่อนไหม
เคยบ้างเคยเรียนรู้จาก
อ๋อเคยเรียนรู้จากปราชญ์บ้างเรียนรู้เคยทำแล้วเคยทานไหมฮะ <laughs> ไม่เคยทานทานไม่ได้นะปุ๋ยหมักเนี่ยเอาไปใช้ในการเกษตรอย่างเดียวอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มสู่ขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็คือในภาชนะนี้เนี่ยจริงๆก็ต้องเป็นอาหารหรือเศษอาหารที่เราทานแล้วเหลือหรืออะไรก็ได้
ในครัวเรือน
มีอะไรต้องห้ามไหมพ่อว่าห้ามเอามาทำเป็นปุ๋ยหมัก
เป็นประเภทเป็นยาง
ยางอ่ะที่มียางที่มีฤทธิ์มีมียางออกมาเนี่ยอันนี้ห้ามใช้เป็นเศษอาหารทั่วไปได้
ครับ ยาง ครับ นะครับ ได้
อ่ะเรามาเริ่มขั้นตอนการทำอันนี้ต้องทำอะไรต่อครับหลังจากที่ได้เศษอาหารมาแล้ว
เศษอาหารแล้วก็อันนี้ก็เศษอาหารนะครับ
ครับ
เป็นเศษอาหาร
ไข่ไก่จากที่เรากินแล้วใช้แล้ว
แล้วก็ นะครับเอามา
ครับ คลุกอ่ะ
คลุกเคล้า
อ่ะสาว
เดี๋ยวใช้เอาใช้อย่างนะครับ
ๆอ่า อ่ะพ่อ พ่อหยุดเลยเดี๋ยวให้สาวๆทำบ้างเพราะเขาเป็นตัวแทนแล้ววันนี้นะฮะ <laughs> พูดถึงคุณผู้ชมย้ำเรื่องสูตรอีกครั้งหนึ่งคือถ้าอย่างเงี้ยเป็นกรณีเป็นปุ๋ยแต่ว่าในแต่ละซองเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปจะเอาไปฉีดไปพ่นจะไป กำจัดศัตรูพืชก็แยกกันออกไปแต่ขั้นตอนหรือวิธีการทำเหมือนกัน
ครับผม สาม สามหนึ่งสิบครับผม
สาม หนึ่ง สิบคือ
วัตถุดิบสามกิโล
อ่า
กากน้ำตาลหนึ่งกิโล
ครับ
น้ำสิบ กิโล
ครับ
นะครับให้
ครับ
ให้เข้าใจว่าสามหนึ่งสิบ
สาม หนึ่ง สิบ
ถ้าทำโฮอร์โมนนะครับประเภทของเหลืองนะครับสามสามนะครับประเภทกากน้ำตาลน้ำตาลสาม
ครับ
วัตถุดิบสามกาก น้ำสามนะครับ
ครับ
มาหมักไว้ฮอร์โมนเก้าสิบวันนะครับสามเดือน
ครับ อืมเอาล่ะหลังจากขั้นตอนนี้ก็คือเราจะไปใส่ภาชนะ
ครับผม
สามารถเอาไปลงได้เลยจริงๆทำได้จริงๆเลย
ได้จริง ได้จริงเลย
อ่ะงั้นเรามีภาชนะตรงไหนไหมฮะอันนี้เจอแล้วฮะอ่ะฮะ อ่ะเชิญอ่ะถือ
อันนี้ตัวตัวเล็กนะใส่สองช้อน
ครับครับ
สองช้อนช้อนเดียว
ช้อนเดียวช้อนเดียวเพราะว่าเป็นภาชนะขนาดเล็ก
ช้อนเดียว
ช้อนเดียว <laughs> อ่ะแล้วหลังจากนั้นก็ยังไงต่อฮะ
ใส่ปลาปลากับน้ำ
ผสมน้ำตอนนี้เราใส่เขาเรียกว่าตัวของหัวเชื้อไปแล้ว
น้ำหมักครับผม
น้ำหมักไปแล้วคราวนี้ต้องใส่น้ำอ่ะเชิญครับใส่น้ำเลยสาวน้อยอ่ะเทเทอ่ะถือ
ปลา
ใส่เท่าไหร่ครับ
ใส่หมดเลย ใส่หมดเลย
ใส่ได้หมดเลยใช่ไหมครับอ๋อแต่ว่าอัตราส่วนของน้ำเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอย่างที่บอกว่าปริมาณต้องขึ้นอยู่กับอัตราส่วนของน้ำด้วย
ครับ ครับผม
ให้มีความสมดุลกันเอาละหลังจากที่ใส่เสร็จแล้วอันนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยอ้าวคุณผู้ชมครับถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันจะใช้อย่างไรและมันใช้ผลได้จริงไหมนะครับ